เอาละครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับอยู่กับผมในเกม Terraria 1.4.3 นั่นเองนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาสอนเล่นกับเพื่อนนั่นเองนะครับผมกดไปที่ multiplayer ครับแล้วก็กด บวก สร้างตัวละครใหม่ไปเลยนะครับผมแล้วก็กดอันนี้คือสร้างชื่อนะครับเขียนชื่อของตัวเองเนาะแล้วกดบวกไป กดที่คำว่า play นะครับผม แล้วก็ไปดูอีกเครื่องหนึ่งเลยครับอันนี้เครื่องของเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนเปิดเซิร์ฟไว้หรือว่าให้เราเปิดประมาณนี้นะครับแล้วกดบวกไป บวกเซิร์ฟของตัวเองแป้มโอเคครับแล้วก็บวกกด play ไปนะครับ อันนี้คือเครื่องที่2นะ ก็มองตามซ้ายล่างได้เลยนะครับผม โอเคหลังจากที่มันกำลังจะเสร็จแล้วอันนี้กล้องจะกากๆหน่อยนะครับ โอเคหลังจากเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราตัดไปที่เครื่องที่1ครับ เครื่องที่1เนี่ยก็รอให้เครื่องที่2มันเปิดเซิร์ฟเสร็จปุ๊บแล้วก็กด play เข้าไปนะครับมันก็ไม่มีอะไรมากก็อยู่ประมาณนี้ เห็นไหม เราก็เข้ามาในเซิร์ฟมันแล้ว นี่ไง อย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวเลย โอเคครับมันก็มีประมาณนี้เลยสำหรับการสอนเปิดเซิร์ฟเนาะเล่นกับเพื่อนอะไรประมาณนี้ครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ละกันนะครับ See you again เจอละเจอกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม มาชี้แจงนิดนึงครับเรื่องการเปิดเซิร์ฟของเกม Terraria เนาะ ผมได้ทำการเนี่ยไอ้เครื่องที่1เนี่ยทำการปล่อยพาสปอร์ตนะครับให้เครื่องที่2รับสัญญาณไวไฟเนาะแล้วผมเนี่ยได้ทำการเอาเครื่องที่1เนี่ย เปิดเซิร์ฟ แล้วให้เครื่องที่2เข้ามาแต่มันทำไม่ได้ครับไม่รู้เป็นอะไรเนาะผมก็เลย เอาเครื่องที่1ที่ปล่อยพาสปอร์ตอยู่เนี่ย ไม่ได้ทำอะไรนะปล่อยไว้แล้วก็ให้เครื่องที่รับสัญญาณพาสปอร์ตผมเนี่ยเปิดเซิร์ฟ ผมนั้นเข้าได้เว้ย เข้าได้แบบงงๆเลย ก็ลองไป หาทำกันดูนะครับลองสรรหาทำกันดูเนาะลองใช้เป็น Wi-Fi บ้านนะ ก็เผื่อจะเป็นวิธีแก้ที่ดีเนาะแต่ Wi-Fi บ้านผมมันเสียแล้วนะก็เลยไม่ได้ทำให้ดูนะครับ